หมอ
โอ
อื้ ม
ร่างกายแข็งแรงมาก
ไม่รู้เป็นโรคไม่มีโรคอะไร
แข็งแรง
ไม่มีโรค
เลย
แข็งแรงเรา
เลยนะคุณยายนะ
ไม่มี
รักสนุกลอง
โอ้
โรคประจำตัวไม่มี
รำทำเพลง
โอ้
ร้องเพลง
อ้าวคุณคุณยาย
แค่แค่ร้องเพลงรำรำเพลงรำเก่ง
นี่
ครับ
นี่
ครับ
อุตส่าห์เชียร์ยกให้ทั้งทีมเลย
ครับ ครับครับขอบคุณ
อืม
ฉีดหมดเลย
มากขอบคุณมาก
อืมอืม
กี่คนกี่คน
หลานหลานนะ
เราไม่
โควิดสิบเก้า
เอออาทิตย์
ฉีด ฉีดไหมคุณยายฉีดไหม
อันนี้เหรอ
กลัวกลัวเป็นโควิด
อ๋อคุณยาย
อืม
แกจะตายหากู
<laughs>
อาจจะตายไปเลยฉีดฉีดที่ไหนอ่ะ
ที่เดี๋ยวเทศบาล
เดี๋ยวเขาจะมีหน่วยงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยายหรือว่าไป
สำรวจ
ที่บ้านเหรอ
ฉีดทางเทศบาลหรือว่าเขาจะให้ไปฉีดทางเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีทางแพทย์ทางอะไรมาฉีด
อ่าอ่า ครับ หรือหรืออาจจะมาฉีดตามชุมชน
ไอ้ทำไม
ให้เลยไหม
อะไรเงี้ย
ที่บ้านไม่ได้อ่ะ
ได้เดี๋ยวไงเขาไปดูทีอาจจะไปไม่ไหวเขาก็อาจจะส่ง
เดี๋ยวจะมีหน่วยงานมาแล้ว
เจ้าที่มาฉีด
แล้วคุณยายฉีดไหมคุณยายฉีดไหม
คุณยาย
ฉีดฉีด
ครับ
เออ
กลัวไหม
ไม่ฉีดอ่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัว
อืมอืม
สู้สู้
อืม
กลัวตาย
อืม
คุณยาย
อื
<laughs> กลัวกลัวติดโควิดซะมากกว่าใช่
ม
อ๋อใช่
ไหมคุณยายเออถ้างั้นเราก็ต้องกันไว้ก่อนนะคุณยายเนาะ
อ่า
อืม
เอามาฉีดให้ก็ดี
ค่ะ
นี่จะไปงานบวชหลานนะเนี่ย
ค่ะค่ะ
ที่จังหวัดอุทัย
ค่ะ
ไปมาแล้ว
ยังเรียน
อ๋อ
ยัง
ไปเดือนมีนาเนี่ยวันที่
อ๋อเดือนหน้าเดือนหน้า
วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ไป
ครับครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดอืมอืม
โอ้ความจำดีเนี่ย
เท่าไหร่แล้วครับคุณยายเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบเก้า
แปดสิบเก้า
เข้าเข้าคุณยายได้เลย
จ้า
โอ
ยังไม่ตาย
้
ข้าว
เอ้
เออ
คุณยายคุณยายแล้วคุณยายตรงนั้นคุณยายแล้วนะ
ยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะคือทางเราก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับผม
คุณยายมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
นะครับ
คุณยายมีโรคประจำตัวอะไรไหมไม่มีอ๋อนี่คือคุณยายเป็นโรคชรา
ไม่มีครับผมไม่มี โรคชรา
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบเก้า
โอ้
อืม
ครับผม
แปดสิบเก้าจะเก้า
จะเก้าสิบละ
จะเก้าสิบ
สิบแล้วเนาะ อืมซึ่ง
ถามพี่ก็ยินดีที่จะให้
ครับ
ฉีด
นะ
วัคซีน
ครับผม
ค่ะโอเค
มีกังวลอะไรไหมครับพี่
ก็ไม่กังวลเพราะได้ ฉีดวัคซีนมันก็ดีโอเคพอมันเป็นล็อกแรกของผู้สูงอายุ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับครับ
เพราะผมว่า
คือเราทางเราก็พร้อม
รู้เรื่องมาครับ
ค่ะคือทางเราก็พร้อมที่จะให้ฉีดนะถ้าเขา
ครับผมครับ
ขอให้ความร่วมมือ
มาฉีดให้คุณยายเนาะเราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะพี่นะ
ครับ ครับผม
อย่างของพี่ก็ฉีดไหมครับพี่ตัวพี่เอง
ก็ ช่วงแรกนี่เขาให้ผู้สูงอายุก่อนเพราะถ้าเรา
ค่ะ
มีโอกาสฉีดเราก็ฉีดเพราะว่าเราขับแท็กซี่ด้วย
ค่ะ
อืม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 
มันก็
ใช่ใช่เราสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง
ไอ้นี่ครับสุ่มเสี่ยง
เราก็เป็นสุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง สุ่ม
ครับผม
คุณเออเราก็อยากจะได้รับเหมือนกัน
เสี่ยง
ครับ
สนนะ
อยากจะได้ฉีดเหมือนกัน
ครับผม
สนนะก็
พร้อม
โดนครับผม
สนจริงนะ ก็สนจริงเลย
คือทางเราก็พร้อมที่จะให้ฉีดนะคุณพี่นะ
ครับ
ก็สนจริงๆเลย
อันนี้เป็นเด็กพิเศษ
เออรู้ไม่มี
ไม่มีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ
ครับผมมีโรคแต่เป็นโรคชรา
ก็นี่ก็คือโรคชรา
ฉีดไหม
อยากฉีด
ขอบคุณ
อ๋ออยากฉีดนะคุณยายนะเออ แล้วคุณยายมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะเนี่ย มีโรคประจำ
กลัวดิ
คะ
กลัว
กลัวเหรอคะ
จ้ะ
คือที่เราฉีดมาแล้วเราไม่รู้ว่าต้องเอ่อร่างกายของเรามันจะรับได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ กลัวมันรับไม่ได้อะสิ
อื
ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่
ม ค่ะ อืม แล้วคุณยายอยากฉีดไหม
อยากมันอยากแต่ก็กลัว
อืม แต่ก็กลัวอยากฉีดก็อยากฉีด
ใช่ ใช่ <chuckles>
แต่ฉีดไปแล้วเราก็กลัวว่าร่างกายเราจะไหวหรือไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืมใช่กลัวไม่ไหวอย่างเงี้ย
อืม
จ้ะ
แล้วถ้าคุณยายได้มาแบบพอได้ฉีดมาแล้วอะไรเงี้ยอ่ะสมมุติถ้าได้ฉีดมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณยายจะป้องกันตัวเองไหมใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่แต่ล้างล้างมืออยู่อยู่ถ้าอยู่กับบ้านงี้ก็ไม่ใส่
อื คือยังไงแล้วก็ป้องกันตัวเองเหมือนเดิมที่เราปฏิบัติมานะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องเอาอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมต่อไป
อืม
บางทีอาจจะเข็มละหมื่นสองหมื่นเราก็ไม่มีปัญญาอีกใช่ไหม
ครับครับ
อืม
เออตอนนี้เขาฉีดฟรีเราก็ฟรีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าตายก็ตายทั่วประเทศเลย
อื
ครับ
ใช่ไหมเข็ม
ม
ครับ
แรกอ่ะ
ครับ
อ่า <laughs> นะเราต้องเสี่ยงใช่ไหม
ลุง ลุง ลุงตู่ก็เข็มแรกเลย
อ่าเข็มแรกอ่ะ
นายกอ่ะ
ตายก็ตายหมดทั้งประเทศเลยแต่เอาไปกลัวมันแพงไง
ครับ ครับ
วัคซีนน่ะอย่างเราไม่มีปัญญาฉีดหรอก
ป้องกันนะดีแล้ว ครับ
ถ้าเข็มละหมื่นสองหมื่นอย่างเนี้ย เขาให้ฟรีเราก็เอา
ครับ
พร้อมเลยนะคุณป้านะมากระโดดใส่เลยนะ
จ้าพร้อม
พร้อมพร้อม
จ้าเพราะไม่มีโรคอะไร
ค่ะ
ถ้าเขาให้ฟรีเราก็จดไปเดี๋ยวอสมเขาต้องเดินมาถามแถวบ้าน
ค่ะ
ครับ
อ๋อคือทางอสมเขาจะออกสำรวจ
เขาออก
อ่าเดี๋ยวเขาสำรวจ
พื้นที่ใช่ไหมคะ
สำรวจ
อ่าเร็วๆ
อ่า
อสม
นี้แหละเ
ซึ่ง
แถว
ขาออก
อ่า
นี้ก็ออก
สำรวจเขาออกสำรวจบางพื้นที่แล้ว
ซึ่งเขาก็นั่นอยู่แล้วเขาก็สอบถามประวัติเราอยู่แล้วว่าแพ้ยาอะไรไหมมีโรคประจำตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณป้าเนาะ
อ่า เพราะเราก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
อืม
เพราะโรคเบาวงเบาหวานก็ไม่มี
บางพื้นที่เขาสำรวจแล้วแหละแต่เพียงพื้นที่นี้อาจจะมาไม่ถึง
อย่างลูกชายพี่ถ้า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 ได้ฉีดนี่ฉีดไหมพี่
ไม่ได้เป็นแม่เขาเลยไม่กล้าตัดสินใจ
อ๋ออ๋อ
อืมแต่สำหรับตัวพี่เองอะสำหรับตัวตัวพี่เอง ฉีด
ฉีดค่ะ
อืม
อืมก็ไม่กลัวใช่ไหมพี่
ไม่กลัว
อืม
คุณป้าชื่ออะไรเอาป้าชื่อเล่นก็ได้
อ๋อชื่อลำไย
อยู่ขวามือเนี่ยกลางกลางกลางซอยต้นต้นซอยเนี่ยแหละ ใช่ไหม แล้วโทษทีโทษทีนิพันธ์นิพันธ์ คุณลุงนิพันธ์ ฮะฮะคุณลุง ลุกลุกนั่งได้ไหม ฮะ กลับกลับ กลับ